วันนี้มีเด็กมาอบรมที่วัดสองโรงเรียน พระก็ต้องแบ่งไปดูแลเด็กนะพาเด็กสวดมนต์ทำวัดกันตอนเย็น กิจกรรมก็จะมีอยู่เงี้ยตลอดทั้งปีนะวัดวังหิน เป็นสนามซ้อม สนามฝึกของพระเป็นอย่างดีนะ สมัยก่อนตอนบวชใหม่ๆนี่อยากจะพูดเก่งนะอยากจะเป็นนักพูดนักบรรยายนะสมัยก่อนเนี่ยมีอาจารย์พยอมกัลยาโนเนี่ย เป็นไอดอลนะ สายพูดเนี่ยนะตอนนั้นท่านดังมาก ดังเยอะทั้งไปบรรยายตามเวลาเขาจัดงานจังหวัดเนี่ยนะ อย่างที่กำแพงเพชรก็บรรยายงาน ศาสตร์ไทยกล้วยไข่เมืองกำแพงเนี่ยนะ แต่ตอนเด็กๆตอนเป็นวัยรุ่นจำได้ จำได้ว่าไปซื้อเทปสมัยก่อนยังมีเทปอยู่นะซื้อเทปบรรยายของท่าน จำได้ว่าชุดดอกบัว มีสามตลับมา ฟังทุกวันโอ้สนุกสนานทำไมพระองค์นี้พูดสนุกขนาดนี้ นะฟังธรรมะไปก็กินเหล้าไปด้วยตอนนั้น <laughs> แต่พอบวชแล้วมันก็ฝังใจอย่างนั้นนะ นะบวชได้ไม่นานก็อยู่ไม่กี่วันนะก็มีงานบวชเณรฤดูร้อนที่วัดที่หมู่บ้านนะ ก็ช่วยเขาอยู่ เดือนหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ไปหาที่อบรมนะไปที่ แรกๆเลยก็ไปธรรมทายาทนะนะโครงการธรรมทายาท วัดชลประทานรังสฤษฎิ์หลวงพ่อปัญญานันทะดังมากยุคนั้นนะ บ่อพุทธทาสหลวงพ่อปัญญานันทะไปท่านก็ไม่รับนะพรรษาไม่ถึงต้องสามพรรษาได้ทำเอกแล้วถึงจะรับเงี้ยนะไม่ได้ทำไง พระที่อยู่ด้วยกันก็ชวนไป ที่จิตตภาวันวิทยาลัยนะ หลวงพ่อกิติวุฒโธ ภิกขุนี่ก็ดังมากยุคนั้นนะ วัดมหาธาตุกรุงเทพเนี่ยท่านไปตั้งสำนักของท่านอยู่นั้นใหญ่โต บางละมุงนะชลบุรี นะมีโบสถ์ในทะเลนะยื่นไปในทะเลเป็นกิโลนะ มีการฟ้องร้องว่าล่วงล้ำที่สาธารณะอะไร ไม่ได้ไปนานแล้วไม่รู้สร้างเสร็จหรือยัง หรือเขาให้ทุบทิ้งไปแล้วก็ไม่ทราบนะ รู้แต่ว่ามีพระไปอบรมรุ่นนั้นนะเป็นพันองค์นะ เฉพาะพระอย่างเดียวในเป็นพันรูปนะไปอยู่ที่จิตตภาวันนะสามสี่เดือนอบรมกันยาวนาน บรรดาจอมยุทธทั่ว สารทิศไปบรรยายที่นั่นนะ จอมยุทธที่เกี่ยวเรื่องการบรรยายนะ ฟังบรรยายอยู่สามเดือนเข้าบริวาสอีกเดือนหนึ่งนะ นี่เป็นสถานที่ฝึกพระจริงๆนะ นอนก็นอนเรียงกันเป็นแถวในวิหารคตนะวิหารคตก็คือ ข้างรั้วนะข้างรั้วจิตตภาวันนะก็ทำหลังคา เทเป็นหลังคา ดาดฟ้ายื่นออกมา พระก็ไปกางเต็นท์กางเต็นท์กางกลดกางมุ้งแล้วแต่ใครมีอะไรนอนเรียงกันเป็นตับอย่างนั้น พันรูปก็อยู่กันอย่างนั้นนะห้องน้ำ คนเป็นพันเนี่ยมันลำบาก นะทรมานนะแต่ว่าก็อยู่กันได้นะเป็นหนุ่มๆเนี่ยมันไฟมันแรง อาหารพระก็หุงเองนะ แบ่งกลุ่มกันนะกลุ่มละสาม สองร้อยร้อยสองร้อยกว่ารูปนะถ้าจำไม่ผิดนะร้อยกว่ารูปหรือสองร้อยกว่ารูปเนี่ย ตีสามต้องตื่นและกลุ่มที่ มีหน้าที่ที่จะทำอาหาร หุงข้าวหุงวันหนึ่งหลายกระสอบนะ ทำกับข้าวเองหุงข้าวเองนะ มีการบิณฑบาตเพราะพระเยอะขนาดนั้นโยมไหนก็ใส่ไม่ไหว นะหุงข้าวเองทำกับข้าวเองแล้วแต่ พระจะคิดเมนูพิสดารพันลึกอะไรก็ช่าง กินไม่ได้ก็ต้องกินให้ได้นะ อาหารที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนก็เจอที่นั่นนะ ผัดผักใส่วิญญาณหมูอย่างเงี้ยนะ มีแต่ผักไม่เห็นมีหมูสักชิ้นอย่างเงี้ยนะก็ต้องกินนะต้องกินให้ได้ ข้าวบูดแล้วก็ ข้าวเหลือก็ต้องเอาเอาไว้สำหรับมื้อต่อไปนะ มันบูดก็ซาวน้ำล้างซะแล้วก็ต้มทำเป็นข้าวต้มตอนเช้า กลิ่นบูดก็ยังอยู่แหละแต่ต้องกินนะเพราะไม่กินก็ไม่มีอะไรให้กินนะ นั่นฝึกคนดีแท้ๆอยู่นั่น แต่ที่สำคัญก็คือ ได้ฝึกพูดนะสำหรับพระที่กล้า นะฝึกพูดทำไงขณะที่ยืนรอเข้าแถวเข้าห้องประชุม เก้าอี้มาตัวหนึ่งขึ้นไปยืนบนเก้าอี้แล้วพูด ต่อหน้าเพื่อนๆพูดเรื่องอะไรก็ได้นะก็ตกลงกันอย่างนั้น นะกลุ่มหนึ่งสามสิบสี่สิบรูปเรียงกันเป็นตับอยู่นะก็ยืนพูด นะเหมือนไปไฮปาร์ค สมัยก่อน นะก็ทำกันอย่างนั้นนะพออบรมเสร็จก็เที่ยวตะเวนไป หมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้จัดปฏิบัติธรรมเงี้ยนะ ทั้งที่ไม่ได้มีธรรมะอะไรหนาหรอกยุคนั้นนะมีแต่ไฟอย่างเดียวมีแต่พลัง อยากพูดอยากทำ นะเดินไปก็เอานะ เดินข้ามทุ่งไป เพื่อไปขอบรรยายตามโรงเรียนต่างๆนี่นะก็ทับมันสมัยนั้น นะนี่ยังดีนะแต่ของธรรมทายาทหนักกว่านั้นอีกนะเขาไปทิ้งไว้เลยเป็นเดือน ไปโยนทิ้งไว้เลยบางทีไปทิ้งไว้ปักใต้ก็สมัยก่อนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรง นะทิ้งในหมู่บ้านอิสลามนี่ <laughs> นี่ นี่เพื่อนๆเล่าให้ฟัง นะทำไงก็ได้อยู่ให้รอดกันนะ แต่ถ้าเขาไม่ฟังก็จะไปผูกสัมพันธไมตรีเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยนะ นะก็ก็ดีเรียนรู้ที่นั่นไปทำหัดทำโรงสี เล็กๆเพื่อที่จะได้ไปช่วยชาวบ้านเรียนแม้กระทั่งวิชาหมอดูวิชา การป้องกันตัวเองถ้าโจรมาปล้นพระจะป้องกันตัวยังไงถ้ามีบาตรอยู่ในมือถ้ามีร่มอยู่ในมืออะไรเงี้ย เรียนทุกอย่าง สามสี่เดือนเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ได้ฝึกวิทยายุทธจริงๆนะ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้หลายรูปก็กลายเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการเป็นเจ้าคณะจังหวัดก็หลายรูปแล้วนะ พระที่จบมารุ่นรุ่นเดียวกันนะ นะแต่จำกันไม่ไหวเพราะว่าพระเยอะเหลือเกินนะนะแต่ทำให้ เห็นว่าเออ การที่เรามีความรู้รอบตัวนะการเรียนรู้อยู่ยังไม่จบสิ้นเนี่ย นะมันทำให้เรา สามารถที่จะนะเผยแผ่พระศาสนาได้สำหรับพระที่ท่านมีไฟนะ บางองค์ก็อาศัยวิชาหมอดูเป็นตัวนำ เพื่อดึงคนเข้ามาหาพระศาสนาอย่างนี้ก็มี บางองค์ก็เก่งเรื่องก่อสร้างก็ไปพาชาวบ้านสร้างโน่นสร้างนี่สร้างสะพานสร้างโรงเรียน อะไรก็ได้ที่เป็นสาธารณประโยชน์เป็นงานดึงคน นะให้เขาเข้าวัดนะนะโดยเฉพาะในยุคนั้นก็โบสถ์คริสต์จะตั้งอยู่ตามชุมชนของชาวเขาเยอะแยะไปหมดเลย นะพระเราเข้าไม่ค่อยถึงนะ นะก็พระกลุ่มนี้นะพวกบ้าๆนี่แหละลุยกันไปนะไปหาสร้างวัดเป็นพระ ธรรมสัญจรอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้วนะ ไปอยู่กับชาวป่าชาวเขานะไปเผยแผ่ธรรมอย่างนี้นะ เวลาได้ฟังประวัติที่ครูบาอาจารย์รุ่นพี่ๆท่านไปทำงานมาแล้วก็ มีความรู้สึกว่ามันฮึกเหิม นะมันอยากจะทำงานให้พระศาสนานะในยุคนั้น นี่เล่าให้ฟังนะมาอยู่วัดวังหินใหม่ก็อย่างนั้นนะ ทำมันทุกอย่าง นะไม่ใช่แค่จะมาจ้องถือไมค์พูดอย่างเดียวนะ นะลำโพงก็ต้องทำเอง ห้องน้ำก็ต้องทำเองอะไรเงี้ยนะ ต้องฉาบปูนเป็นเชื่อมเหล็กเป็นทุกอย่างต้องเป็นหมดนะ ในฐานะศิษย์สายจิตภาวันเนี่ยนะยังเห็นภาพที่หลวงพ่อกิติวุฒโธมาเยี่ยมหลวงพ่ออมรอยู่สมัยก่อน อดีตเจ้าอาวาสนะ ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานดี เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นพระเนี่ยต้องหาไอดอลนะ ไอดอลในสายพระของเราที่จริงไอดอลจริงๆก็คือพระพุทธเจ้านะ นี่เป็นเบื้องต้นนะ นะแต่ว่าในความที่เราไม่ได้ไม่สามารถที่จะ เห็นท่านตัวเป็นได้เนี่ยบางทีก็ไม่ไม่สร้างพลัง ใจให้สักเท่าไหร่นะก็ต้องอาศัยพระที่เราเห็นอยู่ที่ท่านทำงาน นะสมัยก่อนนี้พระทำงานมีเยอะนะยุคนี้ไม่ค่อยจะเห็นละภาพอย่างนี้ไม่ค่อยมี นะยุคนี้มีพระสายกรรมฐานเกิดขึ้นเยอะนะ เกิดขึ้นเยอะแล้วก็โยมหันมาสนใจพระพุทธปฏิบัติกันกันมากขึ้น แต่มันขาดไอดอลของพระนะเรื่องเรื่องนะ นะพระเองก็จะแบ่งแยกแล้วว่า อันนี้เป็นธรรมยุตอันนี้เป็นมหานิกาย แต่ต่างนิกายกันก็ไม่ค่อยจะ ศรัทธากันสักเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องพวกนี้ นะเป็นปัญหากันมายาวนานแล้วล่ะนะไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อวานนี้หรอกนะ นะวันนี้เห็นโยมโทรบอกว่าเนี่ยมีพระติดต่อมาจากมมรนะมหามกุฏราชวิทยาลัยสุราษฎร์ธานีนะ อาจารย์ไปบรรยายธรรม <laughs> บอกว่าทำไมมันไกลจังวะ นะใกล้ๆเท่านี้ก็จะไปอยู่หรอกมันไกลเหลือเกิน ก็เบรกไว้ก่อนนะรอก่อน เดี๋ยวนั่งอยู่กับวัดนี่ก็แย่แล้วนะ เราไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะตรงกับวันที่สามพอดีที่คณะกรรมการเข้ามาประเมิน วัดประชารัฐนะ ก็ปฏิเสธไปก่อนมมรเองก็เป็นของของสายธรรมยุทธ์เขานะก็จะมีมหาวิทยาลัยสงฆ์อยู่สองแห่งก็คือ ของ มหามกุฏราชวิทยาลัยเนี่ยกับของ มหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัยเนี่ยนะนี่ก็ของเป็นเป็นของมหานิกาย นะในสายการศึกษาก็ทำงานกันอยู่อย่างนี้แหละ ขยายสาขากระจายไปทั่วประเทศทั้งทั้งมมรทั้งมจรนี่แหละนะ นะขยายสาขาบางทีพระมหานิกายก็ไปเรียนมมรก็เยอะนะนะพระธรรมยุทธ์ก็มาเรียนมจรก็มีนะ นะเดี๋ยวนี้ก็ขยายไป จนกระทั่งว่า นะพระในนิกายอื่นนะ จีนนิกายอนัมมนิกายอะไรพวกนี้นะก็ แม้กระทั่งในสายวัชรยานเองก็มา มาศึกษาในมหาวิทยาลัยสงฆ์ในประเทศไทยเองนะ หลายประเทศมันก็ไปเรียนรวมกันอยู่ ก็เยอะแยะนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรแล้วแล้วก็ นะในบางที่อย่างเช่นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ลาดักเนี่ย นะที่นั่นก็เป็นศิษย์เก่าจากมจรนะ ไปเปิดเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์อยู่ที่ เมืองลาดักที่ประเทศอินเดียอย่างนี้เป็นต้น นะก็กระจายกันไปทั่วนะ นะถ้าจะว่าไปแล้วในพระสงฆ์ไทยเราเนี่ยก็ถือว่า นะถ้ามองในในมุมของชาวพระต่างประเทศนะก็มองว่า เรานี่พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง บ้านเขาแย่กว่านี้เยอะนะ นะเพราะว่าคนที่นับถือพุทธศาสนาคนที่นับถือศาสนาอื่นนะมันพอฟาดพอเหวี่ยงกัน หรือบางทีน้อยกว่าบางที่เนี่ยนะ นะบางที่นี่ มีวัดอยู่วัดเดียวนะท่ามกลางคนที่เขานับถือลัทธิศาสนาอื่นเนี่ย ก็ต้องชื่นชมว่าโอ้พระเหล่านี้ท่านก็ยังอุตส่าห์ไปทำงานกันอยู่ได้นะ อยู่ด้วยความลำบากลำบนนะอย่างพระที่ไปอยู่ต่างประเทศอย่างนี้ ในอังกฤษในอเมริกาใน รัสเซียในอะไรพวกนี้แทบจะไม่มีคนรู้จักพุทธศาสนาด้วยซ้ำไป นะแต่ว่าก็อาศัย นะมีอุดมการณ์นะก็ไปอยู่กันทำงานกันอยู่อย่างนั้นนะ นะส่วนหนึ่งก็ไปอยู่เป็นเพื่อนชาวพุทธไทยนะคนไทยเราที่ ไปแต่งงานมีครอบครัวอะไรอยู่ในเมืองนั้นๆนะก็ไปเผยแผ่ธรรมกัน นะอย่างน้อยก็อยู่เป็นเพื่อนโยมอยากจะทำ พิธีกรรมทำวัดสวดมนต์ รดน้ำมนต์พ่นน้ำหมากอะไรก็อย่างน้อยก็มีเพื่อนพระช่วยทำให้อะไรเงี้ยนะก็รู้สึกสบายใจ เสาร์อาทิตย์ก็มาเจอหน้ากันทีคนไทยด้วยกันมาพบปะสังสรรค์พูดคุยกันอยู่ที่วัดเนี่ยนะ ไปที่ไหนก็เหมือนเดิมนะคนไทยเนี่ยไม่มีอะไรแปลก นะเท่าที่ไปสัมผัสมา ที่ไปอยู่ที่ไหนก็หาเรื่องสร้างวัดคนไทยเรานะ ในคำว่าสร้างวัดก็คือไปเช่าตึกของฝรั่งมั่งไปเช่าโบสถ์เก่าของฝรั่งมั่ง ถ้าวัดไหนที่มีฐานะการเงินเยอะๆหน่อยก็ไปซื้อเลยอย่างเงี้ยนะ แต่ส่วนมากคนไทยก็จะไปเช่ากันแล้วก็นิมนต์พระไปอยู่ รู้จักครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ นิมนต์ให้ท่านไปอยู่ตรงนั้นนะตั้งเป็น ศูนย์ปฏิบัติธรรมอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะมีธงชาติไทยติดอยู่ <laughs> แค่นั้นนะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยก็แทบไม่มีใครไปวัดนะเพราะต่างคนต่างไปทำงาน นะเสาร์อาทิตย์โยมก็โผล่หน้าไปวัดกันทีนึงเนี่ยนะพระก็อยู่กันแบบเงาๆไปนะ นี่ถ้าพระไม่มีกรรมฐานมันรักษาใจนี่ก็อยู่ยากนะเป็นงั้น เพราะฉะนั้นในยุคนี้ก็ต้องหาไอดอลให้กับตัวเองนะเอาเอาใครเป็นแบบ นะสมัยก่อนเนี่ยอาตมามีอาจารย์พยอมนะในสายเผยแผ่ จะสายกรรมฐานก็หลวงปู่ชานะหลวงปู่ชาก็ดังช่วงนั้นนะ หลวงปู่ชานี่ถือว่าเป็นเซนแห่งอีสานหลวงพ่อพุทธทาสเป็นเซนแห่งปักใต้อย่างเงี้ยนะ นะก็ดังพอๆกันในยุคนั้น พอเวลาอ่าน หนังสือของท่านเนี่ยนะ นะหรืออ่านหรือฟัง ที่ท่านบรรยายเอาไว้นะสมัยก่อนก็จะมีการ ไปเปิดกันตามป่าปริวาสทั้งหลายที่เข้าที่พระไปเข้าปริวาสกรรมกันนะ ก็จะมีของกลุ่ม นะของเสียงหลวงปู่ชานี่แหละที่ นะสำนักพิมพ์อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้วไปบันทึกเสียงใหม่นะฟังเพราะดีอย่างเงี้ยคนก็ชอบฟังคนก็รู้จักหลวงปู่ชามากขึ้น นะ หรือไม่ก็ของสันติอโศกนี่ก็ดังมากนะ พอท่านโพธิลักษณ์เนี่ยยุคนั้นดังมากเนี่ยเคยบวชใหม่ๆเนี่ยเคยไป หาสายโพธิของ นะสันติอโศกนี่เหมือนกันไปอยู่กับท่าน สามสี่ วันนะ นะท่านจันทร์ท่านจันทร์นะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังดังอยู่นะท่านจันทร์ในสายสันติอโศกเนี่ยเคยไปเจอกันเคยไปพูดคุยกัน สมัยอาตมาบวชได้สัก สามพรรษาได้มั้งตอนนั้นนะ ตั้งใจจะไปอยู่ แล้วบังเอิญว่า มีเหตุอะไรก็ไม่ทราบตอนนั้นนะไม่ ไม่พร้อมก็เลยเอา ออกมาจากตรงนั้นพอออกมาก็เลยไม่ได้กลับเลยมาเจอเพื่อนฝูงอะไรที่ มีอุดมการณ์อย่างเดียวกันก็เลยพากันไปข้างหน้าเรื่อยไปไปบรรยายไปอบรมเด็กไปอะไรเรื่อยเปื่อย ก็เลยไม่ได้กลับไปอีกนะ อันนี้เล่าให้ฟังนะอิเล็กเขขะให้โยมฟังเฉยๆ นะแปลกไหมว่าเออไปทำงานอยู่เงี้ยต้อง ต้องสิบยี่สิบปีนะ ทำงานเผยแผ่เงี้ยอบรมเด็กบรรยายทำนู่นนี่นั่น นะทำอย่างเงี้ยยาวนานในขณะที่ทำอ่ะมันก็ต้องอ่านต้องศึกษาเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจกับสังคมในยุคปัจจุบันแล้วก็ นำมาประยุกต์ที่จะมาสอนเด็กนักเรียน มาสอนครูบาอาจารย์สอนทหารตำรวจนะที่ โดยเฉพาะวัดวังหินนี่เมื่อก่อนนี่เยอะกว่านี้นะ งานค่ายนี่แทบจะไม่มีวันหยุดเลย ยกเว้นช่วงปิดเทอมแค่นั้นนะ นะค่ายหนึ่งยังไม่ทันออกอีกค่ายหนึ่งมารอเข้าอีกแล้วอย่างเงี้ยนะ นะอีกค่ายหนึ่งนั่งรอก่อนรอพิธีปิดค่ายนั้นให้จบก่อนอีกค่ายหนึ่งก็ขึ้นไปต่ออย่างเงี้ย ทำกันอยู่อย่างเงี้ยทำกันจนจน จนเบื่อหน่ายกับการทำงานอย่างนี้นะ โชคดีว่ารุ่นหลังๆนี่ก็มีพระรุ่นใหม่ๆมีไฟอยากจะทำงาน กันนะเพราะว่าชื่อเสียงวัดวังหินมีอยู่แล้วใครก็รู้จักนะในเรื่องของการอบรมเด็กเนี่ยนะ นะทีนี้งานกรรมฐานนี่มันมาเกิดตอนที่มันทุกข์จากการทำงานกับเด็กนี่แหละนะเบื่อเด็กนี่แหละ ก็เลยไปปฏิบัตินะพอไปปฏิบัติเกิดความเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติขึ้นมานะมีโยมมาให้สอนอะไรเงี้ยทั้งที่ไม่ได้คิดจะสอนใครเพราะมันยากเข้าใจยาก มันยากมากกว่าสอนเด็กหลายร้อยหลายล้านเท่าในสอนตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย กว่าจะรู้ทันใจตัวเองได้สาหัสสากรรจ์นึกถึงหลวงปู่ชาอ่านประวัติครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติมาเนี่ย นะเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยจะศรัทธาเท่าไหร่นะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า นะเวลาฟังครูบาอาจารย์ท่าน พูดถึงประวัติที่ท่านไปประพฤติปฏิบัติเลยรู้สึกจะพิสดารพันลึกเกินเหตุเกินที่มนุษย์มนาทั่วไปจะทำได้อย่างเงี้ยนะ นะก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่พอมาปฏิบัติเองต้องได้รู้ว่าอ๋อมันมีสภาวะพวกนี้อยู่จริงๆ ที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นนิมิตพิสดารอะไรพวกนี้นะ หรือสภาวะอะไรที่มันพิสดารพันลึกนี่มันมีอยู่จริง นะมันไม่ได้สิ่งที่ท่านนำมาคุยอวดโออะไรกันทั้งนั้นนะก็เลยเริ่มเข้าใจ นะนี่พอฝึกไปฝึกมาเอาญาติโยมมาให้สอน ขณะที่สอนโยมไปก็ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองไปด้วยทีนี้ เป็นการเรียนรู้ไปในตัวว่าอ๋อแต่ละคนก็มีนิสัยต่างกันเวลาปฏิบัติภาวนา ก็ต่างกันไปสภาวะที่เกิดขึ้นก็แตกต่างกันไปนะเอามาเทียบเคียงกันแทบไม่ได้เลย นะเพียงแต่ว่าจับหลักให้ได้แค่นั้นเองว่าไอ้ตัววิปัสสนาญาณหรือสภาวะญาณ ที่เป็นตัวหลักจริงเนี่ยมันมีอยู่อย่างเช่นถ้าดูในพระไตรปิฎกก็จะทรงตรัสว่า เบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นรู้ว่า มีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วอย่างนี้นะอันนี้เป็นสภาวะหลัก นะมันต้องมีสภาวะพวกนี้เกิดขึ้นนะ แต่นี้คำว่าเบื่อหน่ายคลายกำหนัดคำมันสั้นๆแต่เวลาที่เราเจอจริงๆเนี่ยมันไม่ได้สั้นอย่างนี้นะมันสาหัสสากรรจ์นะมันทุกข์ปางตายเลยกว่าจะรอดรอดออกมาได้ กว่ามันจะเบื่อหน่ายได้นี่แปลว่าต้องเจอทุกข์สาหัสก่อนนะพูดง่ายๆ ไม่งั้นไม่มีทางเบื่อหรอกนะไม่ใช่แค่เบื่อ อาหารไม่ใช่ เบื่ออะไรอย่างอื่นแต่มันเบื่อ วัฏฏะสงสารเบื่อการเกิดการตายเบื่อรูปเบื่อนามอะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้อยากฆ่าตัวตายนะ นะแต่มันก็ไม่ได้อยากอยู่อยู่นั่นนะนะมันเบื่อหน่ายไปหมดเงี้ยนะ ให้การที่จะเบื่อหน่ายนี้ได้ก็ต้องแปลว่ามันต้องเห็น ไตรลักษณ์ที่เกิดกับรูปกับนาม เห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะ เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวเรา นะไม่สามารถจะไปบังคับบัญชาอะไรได้อย่างเงี้ยนะ นะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงนี่นะนี่พอไปเห็นอย่างนี้เข้า มันถึงจะเกิดความเบื่อหน่ายได้จริง นะพอเบื่อหน่ายเต็มที่ของมันแล้วก็คลายความเพลิดเพลินพอใจยินดีนะ วิราคะเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านแปลว่าคลายกำหนัดไอ้กำหนัดกำหนัดเนี่ยบางทีฟังดูออกไป นะทางแง่ลบซะมากนะแต่จริงแล้วคือราคะเนี่ยแปลว่า ความยินดีนะ ความเพลิดเพลินความพอใจความยินดีในอารมณ์นั้นๆอะไรอย่างที่เราเคยได้ยินมาเนี่ยสภาวะมันเป็นอยู่อย่างนั้น นะทีนี้พอมันคลายความเพลิดเพลินพอใจยินดีมันก็หลุดพ้นออกมาจากความยึดถือ นะพอหลุดพ้นก็ใจก็รู้ทันทีว่าอ๋อตอนนี้มันเป็นอิสระขึ้นมาแล้วมัน มันมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้วอย่างเงี้ยนะอันนี้แปลว่าอะไร นะอันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ ตรงของตัวเองเพราะนั้นไอ้เรื่องกรรมฐานนี่สอนยากกว่าสอนเด็กเป็นล้านเท่าพูดง่ายๆ มันไม่ใช่แค่พูดพอแล้วแล้ว หรือหานิทานอะไรสนุกสนุกมาเล่าให้เด็กฟังแล้วก็จบแล้วไม่ใช่แค่นั้น นะสอนคนภาวนานี่สอนแสนเข็ญนะยากเย็น นะกว่าจะรอดมาได้แต่ละคนกว่าจะรู้คำว่าเบื่อหน่ายคืออะไร ใครกำหนัดคืออะไรนิพพิทาวิราคะคืออะไรอย่างเงี้ยนะ อ๋อไม่ใช่เรื่องง่ายอันนี้ ยากเย็น นะก็ต้องอาศัยการเรียนรู้จากการ ได้แนะนำคนอื่นโดยการฝึกฝนตัวเองไปด้วยนี่แหละนะมันก็จะทำให้ เราได้ช่วยกันประคับประคองพระศาสนานี้ให้ดำรงอยู่ต่อไปได้อย่างเงี้ยนะ พอเข้าจริงเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นแล้วว่าการที่ไปเที่ยวตะเวนสอนเด็กลุ่มๆอยู่นั่น ช่วยได้เป็นส่วนน้อยนิดแค่นั้นเอง แต่การที่เราเข้าใจการภาวนาเนี่ย แล้วก็ทำให้คนอื่นเข้าใจได้ด้วยเนี่ยอันนี้แหละจะเป็นเรื่องของการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง นะเพราะฉะนั้นโยมก็สามารถที่จะช่วยกันสืบทอด อายุพระพุทธศาสนาได้ด้วยการฝึกตัวเองเนี่ยแหละฝึกให้มันเข้าใจจริงๆนะว่า ธรรมะจริงๆเนี่ยคืออะไรสัจธรรมที่แท้จริงเนี่ยคืออะไรแค่นั้นเอง นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน